กาย ก็มี สิ่งต่างๆที่เขาเรียกว่าโคตมีก็ช่วยเหลือทางด้านปัจจัยสี่ องค์พระโคตมะหรือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ช่วยเหลือทางใจโอ้ยสบายเลยใครว่าลำบากใครว่าลำบากไหมเนี่ย ใครคิดเห็นว่าการปฏิบัติธรรมให้มีธรรมลำบากก็ไปซะเลย นะ ไปเมืองนรกโน่นไปให้ยมบาลมาเอาฉมวกลากคอไปเลย นะ คือไปให้ไอ้สามง่ามรู้จักไอ้สามง่ามไหม ไอ้สามง่ามก็คือไอ้ตัวโลภโกรธหลงนะสิ แหละมันแทงใจพาเลี้ยวไปเลย ทางกรรมทางเวรไปตามลักษณะของไอ้ฉมวกคือไอ้สามง่ามนี่ แต่เราก็คงจะไม่เอาลักรู้อย่างนี้ไอ้สามง่ามนะมันคมขนาดไหน นะมันทารุณโหดร้ายขนาดไหน แหมลูกมาเลี้ยงมาดีๆเนี่ยพอโตขึ้นหน่อยมายักเอวยักไหล่ตั้งท่าจะตีซะอีกแล้ว ฤทธิ์ไอ้สามง่าม เลี้ยงมาถ้ากระตีนฝาหอยพอโตขึ้นหน่อยทำเป็นยักษ์ท่าตบซะหน้าสั่นไป แล้วเราทำไงก็นางร้องไห้สิแหมลูกนะลูก เป็นอย่างเงี้ย เลี้ยงมาตั้งแต่เล็กไม่รู้จักคุณแม่คุณพ่อ ก็บ่นไม่ได้กับไอ้เรื่องไอ้สามง่ามมันไม่ปราณีอยู่แล้ว เราเป็นผู้ที่สำนึกอยู่ในบทของไอ้สามง่าม จะไม่อยากจะให้มันมีบทบาท มันมีอำนาจทางใจจนเราทนไม่ได้ ก็เลยวิ่งกระเซาะกระเซิงมาพบพระ พระท่านบอกนี่นั่งตรงนี้สบายใจ แล้วอย่าดิ้นทุรนทุรายไปนะ เดี๋ยวจะไปเจอไอ้สามง่ามมันอีก ก็ง่ายๆแค่เนี้ยหยุดซะตรงหน้าพระนี่ แล้วก็นั่งนึกถึงเรื่องไอ้สามง่ามอีกสักนิดนึงเราก็ท้อใจละ นะ ดูที่มันพาเราไปนะ พาจิตพากายไปฆ่าปูฆ่าปลาไปตีไปด่าไปทรมานไปข่มเหงรังแกโอ้ย สารพัดที่ไอ้สามง่ามมันจะให้เรื่อง แล้วเผลอมันก็ให้ไปเป็นปูเป็นปลา เป็นหอยเป็นงัวเป็นควายลากเกวียนลากกระแทะ นะ สารพัดที่จะลงข้างหลัง นะ แต่บ้างกระทู้บ้างไม้เลี้ยวบ้างลงไป บึกบึกบึกเนี่ยเรื่องไอ้สามง่าม ตาเดินช่วยมนุษย์จะตายเลยมันก็ให้กินฟาง ข้าวมันเอาไปกินมันให้เราเจี๊ยฟางอีก ของดีๆก็กินไม่ได้เหลือแต่หญ้า เอาแห้งๆมาให้กินนอนก็ให้นอนก็ดิน นอนในขี้โคลน มันสารพัดที่มันจะพาไป เนี่ยพระท่านบอกให้นั่งนึกดูเรื่องไอ้สามง่ามอีกสักนิดนึงมันมีบทบาทขนาดไหน เราต้องร้องไห้ช้ำใจทรมานใจก็ไอ้เรื่องสามง่ามนี่แหละ เผลอเข้ามามันล้างเองเองอีกแล้วเรา อะไรคือรู้เต็มตัวมาเกาทั้งวันทั้งคืน ใครเข้ามาปลานี้ ยาสักนิดยาใส่ให้ก็ไม่มี จะตายอยู่แล้วใครก็ไม่พาไปโรงพยาบาลเห็นไหมล่ะ เนี่ยท่านถึงบอกว่า ถ้าอยู่กับพระน่ะชนะภัย ชนะโลกชนะเวรชนะกรรม ชนะภัยสารพัดไม่ต้องเป็นทาสของใคร ไม่ต้องให้ไอ้สามง่ามมันพาไปทำเรื่องทำราวอีก เขาจึงเรียกว่าธรรมพระพุทธเจ้านะทำเช็ดน้ำตา เช็ดเป็นทุกวันทุกวันเนี่ยเดี๋ยวมันก็ต้องแห้ง เหมือนใจของเราเนี่ยลอกออกไป พยายามคิดถึงบทชีวิตที่ผ่านๆ แล้วก็อย่าไปคิดประหัตประหาร ไปกำเริบในเรื่องเวรเรื่องกรรมในวันข้างหน้า อาศัยจิตอยู่กับพระมีสติสัมปชัญญะไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ได้ดี ท่านยังบอกคนจะได้ดีก็ต้องอาศัยพระสงฆ์ คืออาศัยทางเส้นนี้ ถ้าพลาดทางเส้นนี้ก็เจออเวจี เจอความร้อน จริงหรือเปล่าที่หลวงอาพูดให้ฟังเนี่ยเอาไปคิดดูที่ไอ้สามง่ามมันพาน้ำตาเราไหลไปกี่ปีบแล้ว มีใครไหมที่เกิดมาในโลกไม่ร้องไห้เนี่ย ไม่ร้องไห้ไม่เสียใจไม่ดีใจไม่แค้นใจไม่คับใจ ไม่โศกใจมีไหม คงจะไม่มีใครปฏิเสธว่าฉันไม่มีเลยถ้าไม่มีก็ไม่ใช่มนุษย์เลยดิ ถ้าคนไหนไม่มีอย่างที่ว่าคนนั้นไม่ใช่มนุษย์ เขาเรียกว่าพอผู้บริสุทธิ์พระอรหันต์ ถ้าพระอรหันต์แล้วก็เชื่อ ถ้าอย่างเราไงอย่ามาพูดเลยว่าไม่โกรธใครไม่เคยเสียใจ ไม่เคยน้ำตาไหลอย่าเลย เลยให้อมทองมาบอกว่าฉันไม่เคยเสียใจก็ไม่เชื่อ ก็เรายังมีพันธะผูกพันอยู่กับสิ่งต่างๆที่ดีใจเสียใจ นะ พอมีเงินในกระเป๋ามันก็ภูมิใจมีนั่นมีนี่เอานั่นเอานี่ พอไม่มีเงินแต่ในนางทุกข์ใจเราจะทำยังไงจะอะไรมาซื้อกินเอาอะไรเป็นค่านั่นค่านี่นั่งทรมานไอ้ลูกก็กวนใจพี่น้องพ่อแม่โอ้วุ่นวาย พูดถึงเรื่องนี้ นี่นะเรามันก็เดินกระเซ่อกระซ่ากระเลอะกระลากเข้ามาหาหน้าหันหน้ามาพึ่งพระแล้วก็จะทำทะลึ่งตึงตัง ทำเป็นว่าอวดดีถือดีเก่งกับพระดีกับพระ นะเดี๋ยวจะเป็นขี้ข้าของไอ้ตัวสามง่ามมันอีก ค่อยๆชำระสะสางบทของชีวิตในชีวิตของตนเองวันละนิดวันละหน่อย เข้าโรงเรียนแล้วต้องรู้ ไม่รู้มากรู้น้อยก็ต้องรู้กันบ้างละ จะรู้ชัดรู้ไม่ชัดก็ต้องรู้กันบ้าง ถ้าไม่รู้อะไรซะเลยก็โดน ต้องรีบเอาไปส่งศรีธัญญะ เรียกกับพูดเท่าไรก็ไม่รู้เรื่องสอนเท่าไรก็ไม่มีจดจำก็ไปโน่นไปพักผ่อนที่ศรีธัญญะนน สบายสบาย เหมือนลุงอาไปเที่ยวเคยไปทีหนึ่งเขาบอกไอ้พวกไอ้บ้ามาแล้วเดี๋ยวมันหาว่าเราบ้าเลย <laughs> มันจะพูดประกาศหลอกกันบอกว่าพวกไอ้บ้ามาแล้วบ้านแล้วดีใจ <laughs> มันหาว่าเราบ้าเลย พูดก็ไม่รู้เรื่อง นี่บทเรื่องราวต่างๆของเรานะแม่มันเรื่องสบายตรงนั้นแหละ ขอให้มีความขยันหมั่นเพียรอย่าขี้เกียจขี้คลาน อย่าเห็นแก่กินแก่นอนอย่าเห็นแก่เวทนา ไม่ว่ากายหรืออารมณ์อดทนสักนิดนึง นะกายจะผ่องใสเป็นกายธรรม จิตก็จะผ่องใสเป็นจิตธรรม นะในเมื่อเรามี การกระทำของพระเนี่ยเป็นนิสัยกัน นี่สถานที่นี่ก็เรียกสถานที่ล้างหนี้ ล้างเวรล้างกรรมของตนเองที่ทำขึ้น ถ้าทางเส้นนี้ไม่ล้างเวรล้างกรรมได้พระเจ้าจะไปได้ยังไง พระอรหันต์จะไปได้ยังไงถ้าสถานที่หนทางเส้นนี้นี่ล้างเวรล้างกรรมไม่ได้ หมดกัน จักรพรรดิค่อยๆสะอาดขึ้น เขาเรียกว่าดินจะมองดูดินหรือดินก็สะอาด จะมองดูน้ำจะมองดูลมดูไฟดูธาตุสี่ดูขันธ์ห้าดูวิญญาณดูจิตอุ้ยแม่คนนี้ค่อยๆเป็น เนื้อแท้ขึ้นมาทีละนิดทีละนิด ก็เพราะอาศัยทางเส้นนี้อโหสิไปเรื่อยๆ ก็ท่านก็บอกไว้แล้วว่าอยู่ข้างหน้าพระน่ะ นะ ก็ให้กะเกณฑ์ชีวิตที่ผ่าน อนาคตข้างหน้าอย่าไปคิดละลานเรื่องเวรกรรม ทนได้ก็พยายามทนให้มาก ในขณะที่เราไปเจอเหตุพบเหตุ ไม่ใช่ว่าแหมเวลานี้นะผ่องใสพอไปเจอเหตุหน้าเป็นยักษ์ ไม่วางกันละไม่ยอมกันละ อย่างนี้ก็ใช้ไม่ได้ ไปตีก็เข้ามาเสร็จไปด่าเข้ามาเสร็จแล้วมานั่งสมาธิเดินจงกรมอีก แล้วเมื่อไหร่มันจะหมด เมื่อไรจะหมดหนี้หมดสินสร้างขึ้นเรื่อย เพิ่มเติมขึ้นมาเรื่อยเขาเรียกว่าเชื้อเวรเชื้อกรรม ไม่มีความอดทนไม่มีการอดกลั้นไม่มีการปล่อยวางไม่มีการทำเยี่ยงอย่าง ที่เขาเรียกว่าผู้มีปัญญารู้เท่าอารมณ์หรือตัวกระทำหรือกรรมที่เกิดขึ้น เราก็ศึกษาฟังธรรมค้นคว้ากันนะ มีพี่เลี้ยง นะ คอยช่วยเหลือแนะนำตักเตือน ไม่ว่าจะเป็นทั้งสถานที่การเวลา นะ จะเป็นอาหารหรือจะเป็นบุคคลก็ช่วยกันช่วยเหลือกันอุปถัมภ์ เอาเถอะเดินไปเถอะทางสี่เส้นเนี่ย เลือกเดินเอาเลย จะเดินทางเส้นไหนก็ให้พอใจในการเดินระมัดระวัง เขาเรียกว่าไปทางบกหมายถึงมีรูป มีรูปจะรับด้วยช้าง ถ้ามีนามหมายถึงจิต จะรับด้วยสำเภาเพตราหมายถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ข้อขอดใจความเหตุผลสิ่งต่างๆที่จิตนั้นไม่รู้ จะได้รู้ขึ้น แล้วก็ทำจิตทำใจไปตามเรื่องราวของจิตพระ ถึงเขาเรียกว่ารับจิตดวงนี้ด้วยมัชฌิมาคือจิตว่าง ทำเยี่ยงอย่างพระพุทธองค์ซึ่งทรงเคยทำ สบายไหมล่ะท่านเนี้ย ถ้าเราเข้าใจดีวิถีทาง ที่ท่านบอกว่าห้าห้าสวรรค์วิถี 5-1นั้นนึกถึง คุณของนะโม 5ที่สองนึกถึงคุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุณบิดามารดาบูชาสักการะปฏิบัติตาม สวรรค์แปลว่าสุข วิถีแปลว่าทางเดิน ทางเดินเส้นนี้ให้สุขคนมามากนัก สุดคณานับของบุคคลที่รู้จักทางเส้นนี้ ที่เขาได้ดีมีสุข โดยที่เนี่ยพระพุทธเจ้านะผ่านขึ้นมาถึง24พระองค์ เป็นผู้นำแห่งการนำทางเส้นนี้ และยังจะสาวกพุทธบริษัททุกๆพระองค์เหล่านั้นอีกประมาณเท่าไหร่ นับจำนวนไม่ได้ เขาเหล่านั้นก็ได้ดีมีสุขเพราะทางเส้นนี้ ถึงก็ได้ว่ามาทางบกรับด้วยช้างมาทางน้ำรับด้วยสำเภาเพตรา คิดให้มันดีๆให้มันถูกจังหวะ ให้มันมีหลักมีฐาน มีเรื่องมีราวมีสาระมีประโยชน์ แต่นี้ไอ้ส่วนโทษมันเกิดขึ้นจากคนไม่มีปัญญา ผู้มีปัญญาน่ะไม่ค่อยจะมีโทษ เพราะรู้จักกะเกณฑ์ขึ้น คนที่ไม่มีปัญญานะมักจะมีแต่โทษหาโทษใส่ตนเองอยู่สม่ำเสมอเพราะรู้ไม่เท่าทันหรือไม่มีปัญญาจะคลี่คลาย หรือเข้าใจความหมายในสิ่งต่างๆเหล่านั้น จึงทำให้เกิดเป็นโทษมากมายก่ายกองสำหรับคนที่ไม่รู้ ซึ่งเขาเรียกว่าอวิชชา เหมือนคนตาบอดคนตาดี คนตาดีเนี่ยเขาก็ต้องมองเห็นและอะไรที่อยู่ซ้ายขวาข้างหน้าข้างหลัง ที่เขาเรียกว่า คนมีสายตาที่รู้ลักษณะรูปที่เกิดขึ้น ไอ้ส่วนคนตาบอดเดินกันมามันก็ชนโน่นชนนี่ไม่เห็นนั่นเห็นนี่แต่ก็อวดดีไม่ชำนาญทาง เหมือนคนสมัยนี้อวดดีว่าตัวเองเป็นมนุษย์แหมมีเงินมีทองบริสุทธิ์มีลาภมียศ เชื่อข่มเหงรังแกอวดดีถือดี ว่าข้านี่มีดีเป็นมนุษย์มีสมบัติบริสุทธิ์ใช้จ่าย เนี่ยแหละความดีมนุษย์ ความดีของอวิชชาที่ทำให้จิตหลงงมงายอยู่กับวัตถุสิ่งที่อาศัย แต่ที่จริงแล้วก็ไม่ได้เรื่องได้ราวอะไรจากสิ่งต่างๆที่อยู่เหล่านั้น มันก็เกิดเป็นโทษ เหมือนกับเราได้ยินกันทุกวันเนี่ยนักเลงเกิดขึ้นจากใคร ผู้ที่เป็นนักเลงอ่ะเกิดขึ้นจากใครก็คือความมั่งมีมีเงินมีทอง เงินนั่นแหละทำให้เราเสียคน อย่างที่พระเจ้าท่านบอกว่าสุขเจ้าเงินเพลินเดินสุขกำเหินหมาเห่า มีแต่เรื่องเก่าคือเรื่องราวของกรรม ใช้อำนาจของการเงินเหล่านั้นเป็นกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมสารพัดพิษ ให้แก่ชีวิตของตนเองที่เรียกว่าสร้างแต่โทษใส่ตัวเอง อิจฉาริษยาไม่พอใจชิงดีชิงเด่นประหัตประหาร ดูถูกดูแคลนสารพัดชนิดโดยขาดความเมตตาทางจิต นั่นคืออำนาจของเงิน ท่านจะบอกว่า สุขอะไรล่ะ นะมันจะฆ่าเราเท่ากับสุขของการเงิน คนไหนมีเงินมากๆนะคนนั้นนะมันจะฆ่าโดยการเงิน เขาจะเรียกว่าสุขคำสุขเจ้าเงินเพลินเดิน สุขกำเหินหมาเห่าคืออารมณ์มันยุแย่มันปรุงแต่ง มีเงินแล้วนี่ มีลาภมียศมีอำนาจแล้วนี่ ก็ทำไปตามอะไรตามลักษณะอำนาจเงินอำนาจของยศถาบรรดาศักดิ์ สังเกตดูสิคนที่เสียน่ะเสียจากเรื่องอะไร เรื่องลาภเรื่องยศเรื่องเงินเรื่องทองนั่นแหละเป็นต้นเหตุ ที่ข้ายาจกขอทานไม่มีเงินมีทองไม่ใช่นะมันเสียไหม มันมีอำนาจอะไรไปข่มเหงเขาบ้าง เปรียบเทียบรู้จักคิดขึ้น อย่าประมาทในชีวิตที่เกิดมา เพราะเรามันเดินอยู่ในตัวหลง ท่านได้บอกว่าตัวหลงปลงให้ดี เกิดมาไม่ตรงไม่ปลงตัวหลงหรือไม่พิจารณาตัวหลง เราก็จะกลายเป็นคนโง่ คนรู้ไม่เท่าทัน คำภาษาพูดนะภาษาไอ้สามง่ามหรือง่าพูดในฟังนั้นมันไม่น่ากลัวหรอกแต่ไปโดน ไอ้สามตัวเนี่ยไอ้โลภโกรธหลงมันหอบไปจริงๆแล้วก็โอ้โหเขาเรียกว่าอะไร วาตภัยอุทกภัยไปทางไหนก็ลาบไปหมด พ่อแม่หรือจะมาขัดขวาง พระหรือจะมาขัดขวางมันไม่ฟังเลย เนี่ยไอ้ตัวสามตัวเนี่ยมันพาฉุดกระชากลากเราไป เหมือนกับอะไร เหมือนกับควายบรรทุกเกวียน เราเคยเห็นควายมันลากเกวียนน่ะ มันสบายแล้วมันสุข ก็เหมือนกับจิตกับเราบรรทุกเรื่องราวของอารมณ์ความยึดถือ แล้วเราก็บ่นว่าทุกข์หาสุขไม่ได้ อยู่ตรงไหนก็ไม่เคยจะสุข จนก็ไม่สุข รวยก็ไม่สุข มีทรัพย์สินก็ไม่สุข มีครอบครัวก็ไม่สุข ก็ไม่เห็นอะไรมันจะเป็นเรื่องสุข ก็เป็นเรื่องของทุกข์เขาจึงเรียกว่าไอ้สามง่าม หรือเขาเรียกว่าสามโจรกรรม พระเจ้าท่านเรียกสามง่ามนี่ว่าสัตว์สามหาว ข่มเหงรังแกคนที่รู้เท่าไม่ถึงการ คนที่อ่อนแอ เอาที่เรามาข่มเหงรังแกตถาคตบางทีเรามาดิมาดิ มันหนีเลย ไปไกลเลย มันไปเจอคนแข็งแข็งเข้ามันก็ไปแล้วมันไม่สู้ มันก็ข่มเหงได้สำหรับคนที่จิตใจอ่อนแอ คนจิตใจที่ไร้เหตุผลไร้สติไร้ปัญญา เพราะฉะนั้นจิตของพระเจ้าจึงได้ชื่อว่าจิตแก่กล้า ที่สามารถที่จะลบลากับไอ้สามง่ามนี้ได้ เราเองเราต้องขยับกายขยับจิตให้ดีๆ ทำอะไรก็ให้มันแข็งขันทำอะไรก็ให้มันมีสติมีปัญญา อย่าไปท้อแท้ใจอย่าไปอ่อนอกอ่อนใจ อย่าจะเป็นคนใจง่ายใจเสาะ เรามาถึงคำว่าจุดกำเนิดของคนมีธรรม จุดกำเนิดของคนรู้จักกรรม ถึงแล้ว กรรมอยู่ตรงไหนธรรมอยู่ตรงไหนพบแล้ว พบแล้วก็จะคิดว่าพบแล้วรู้จัก พบแล้วศึกษาให้เด่นชัดให้เข้าใจ ให้ได้เรื่องได้ราวให้ได้ความหมาย จึงที่เรียกว่าเราพบผู้มีธรรม พบพระเจ้าผู้ให้ธรรม พบโลภโกรธหลงผู้ให้กรรม แต่ก็กลัวอย่างเดียวผู้ปฏิบัติ ถ้าขยับเข้าไปในห้อง พลาเข้าไปถึงห้องปรมัตถ์เนี่ยเขาจะหงายท้องหงายไส้ ก็เรียกว่าเข้าไปยึดไปถือ ก็เสียวตอนนั้น กลไกของ ห้องมหาสมุทร กลไกของพระวิมุตติทั้งสองห้องเนี่ย ถ้าจิตเข้าไปถึงเนี่ยเขาเรียกว่าถ้าจิตไม่ฉลาดไม่แข็ง ไม่มีเหตุมีผลจริงๆตีกลับลงมาแบบดูไม่ได้ หน้าตาเละเทะมาเลยแข้งขาหักออกมาเลย เหมือนอย่างเราเคยเห็นคนหลงอย่างเงี้ยนั่นแหละเขาเรียกว่าหน้าตาเละแข้งขาหักไม่เป็นรูปเป็นองค์ โดนในตัวหลงมันตีกลับ ตัวรู้ไม่เท่าทัน เคยมีสติดีกลับเป็นคนขาดสติ เคยเดินจงกรมดีมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยกลายเป็นเกะกะ เหมือนก็ไม่เคยได้รับการศึกษาไม่เคยได้รับรู้อะไร คือมันพาเราไปคนละเรื่องคนละราวเลย ใครเรื่องคนละราวเลย ใครพูดไม่ได้ใครสอนไม่ได้ใครทักไม่ได้ กลายเป็นคนเลอะเลือน ในขณะที่เราเข้าไปสู่คำว่าห้องมหาสมุทร ห้องพระวิมุตติเนี่ย น้อยคนนะที่จะกลับมาหน้าตาสดใส แต่เราเองเราต้องผ่าน ไม่วันหนึ่งวันใดชาติหนึ่งชาติใดต้องได้ผ่านสองห้องนี่ ถ้าไม่ผ่านสองห้องก็ไปไม่ได้ ก็จะเรียกว่าห้องทดสอบทดลอง เราจึงต้องฝึกหัดฐานจิตของเรานี้ให้รู้จักคำว่า ของอุปมา หรือของบทเรียน ของอุปมาของบทเรียนนั่นก็คือเรื่องราวต่างๆที่จะให้จิตพิจารณาถึงเหตุผลเท่านั้น ไม่ใช่ว่าจะให้จิตของเราเข้าไปยึดไปถือ เป็นตัวเป็นตน โดยมากเราก็เข้าไปยึดกันเป็นตัวเป็นตน เหมือนอย่างก็ พระองค์นั้นน่ะที่เสียไปน่ะเสียงเขาบอกว่าถ้าเสียงดังๆแล้วก็น่ะเสียงธรรม ใครฟังเสียงดังๆนะ ถ้าเสียงค่อยแล้วไม่ใช่นี่ก็จ้องเลยเสียงจะดังไหม ถ้าเสียงดังอ๋อใช่แล้วเสียงธรรมเอาเลยทำเลย ที่ถูกแค่ไหนไม่รู้ว่าเสียงดังแล้วนี่เสียงสั่งมาดังๆแล้วนี่เนี่ยสำหรับบุคคลที่ เล่าเรื่องราวของชาดกไม่จบ แต่ถ้าไม่จบก็ไม่เป็นไรนะ ท่านก็บอกว่าถ้าไม่จบ ก็มีที่พักพาอาศัย ที่เขาเรียกว่าดาวดึงส์อารยสถาน ท่านจึงบอกว่าถ้าหมายพึ่ง ชั้นดาวดึงส์อารยสถานให้เปลี่ยนการงานสวดทรงตรงเสียใหม่ เพราะดาวดึงส์หรือดุสิตเนี่ยเป็นสถานที่พักสำหรับผู้มีบารมี ที่จะต้องกลับมาทำบัญชีครั้งสุดท้าย ที่เขาเรียกว่าปิดบัญชีโลก ส่งบัญชีคืน พอแล้วสำหรับชีวิตนี้ แต่ต้องทำจริงๆนะสำหรับดาวดึงส์ไม่ใช่มาทำแล้วแหวกลงแหวก มันเดินเดินเหินเหินแล้วก็มายิ้มเยาะนั่ง สบายเห็นแกกินแกนอนนิสัยก็เอาตัวก็ทำก็เอาอะไรอย่างนี้แล้วก็คงจะไม่ได้ดาวดึงส์ นรกมันคงจะดึงลงไปข้างล่างนึง มันต้องไปตัดลิ้นตัดแข้งตัดขากันอีก พวกที่ไม่สำรวมวาจาที่เขาเรียกลิ้นกับบิลยักษ์ ต่อไปตัดลิ้นกันอีก ตัดแข้งตัดขามือยาวตีนยาว นะ พวกหูยาวพวกอะไรทั้งหลายพวกเนี้ย โอ้โหตัดกันหน้าดูเลยสำหรับ บุคคลที่อยู่ในศาสนาไม่ลดละนิสัย ไม่ใช่ดาวดึงนะนรกมันดึงลงไปข้างล่างเลยทีนี้ ท่านถึงบอกว่าถ้าหมายพึ่งชั้นดาวดึงส์อริยสถาน ให้เปลี่ยนการงานสวดทรงตรงเสียใหม่ สถานที่นี้เนี่ยคือดาวดึงส์ ที่เขาเรียกว่าสมมุติเป็นดาวดึงส์ ทุกคนมาอยู่สถานที่นี้ต้องเปลี่ยนการงานสวดทรงตรงให้ดี ที่เขาเรียกว่าสถานที่ซักฟอก ถ้าซักฟอกดีแล้วนะ ในสถานที่สมมุติ สถานที่ความบริสุทธิ์ของจิตตรงนั้นก็คือดุสิตดาวดึงส์ เป็นที่พักอาศัย ก่อนที่เรื่องราวของจิตตรงนี้จะเปิดคำว่าบัญชีธรรม ต้องมีการซักฟอกกันกับท่านนี้ มีเทวะอินทร์พรหมต่างๆคอยช่วยเหลือ จนเจือปัจจัยสี่ อเสขะหมายถึงผู้หลุดพ้น จะช่วยยกจิต หรือว่าช่วยให้จิตนั้นมีสติมีปัญญา ให้ซักฟอกทั้งกายและทั้งจิต เรื่องของกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม ท่านจึงบอกว่าพื้นมนุษย์เป็นพื้นบริสุทธิ์ ถ้ามนุษย์นั้นรู้จักพื้นอันนี้ ถ้าไม่รู้จักพื้นอันนี้มนุษย์นั้นก็บริสุทธิ์ไม่ได้ จะไปหวังเป็นเทวดาอินทร์พรหมหวังเป็นธรรม แต่ว่ากิริยาธรรมไม่มี แต่ในแต่นั่งหวังนอนหวัง เหมือนคนอยากจะรวยเป็นเศรษฐีโดยไม่ต้องมาหากิน ทำไว้ให้ดีๆนะถ้าดีก็ได้ดีล่ะ ทำดีต้องได้ดี ดินฟ้าอากาศจะเป็นสักขีพยาน ท่านก็บอกมาแล้วว่าดินฟ้าอากาศผู้ใดจะถอดปลอกอสงไขยชาติ จะเป็นพยาน แม้แต่เราจะสร้างเวรสร้างกรรมนี่เขายังเป็นพยานเลย ก็เรื่องราวที่เราจะมาสร้างบุญบารมีเรื่องอะไรจะไม่เป็นพยาน